คาถาบงบท
คาถาบางบท โอ้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถา
นะโมสามจบท่องคาถาก่อนหลับก่อนนอนเลยถ้าเป็นพระคุณเจ้านี่ขยันสวด108จบนี่เห็น เป็นคาถาขอโชคลาภ
ขอโชคลาภ นี่เลยญาติโยมกำลังต้องการอยู่ซื้อหวยก็ไม่เคยถูกสักที
จะได้คาถา
ซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่าง พอไม่ซื้อมันก็ออก
ก็บุญเราน้อยเราทำไปน้อย
อ๋อ
อาตมาได้ 3-4 งวดอาตมาสร้างบุกเบิกมา40 ปีนี่ทำแต่คุณงามความดีสร้างวัดมาเนี่ย 30-40 วัดช่วยเหลือสังคมมาคิดว่า แล้วมันยังไม่ได้รวยถึงขั้นว่าจะเป็น ร้อยร้อยล้านพันพันล้านแค่ได้แค่ล้าน2 ล้านแค่เศษเงินเขาเล็กๆน้อยๆพอช่วยเหลือสังคมเล็กๆน้อยๆได้
ครับเลยหลวงพี่ ขอคาถาเลยเดี๋ยวหลวงพี่ว่า
คาถา
ตั้ง
อัดโยมอยากได้อัดเอาเลย
อัดเลยแล้วให้โยมเลยโยมจะได้ไปฟังต่อแล้วก็บันทึกไว้
ไป สหเป็นคาถาตัวผู้ก่อนนะ
ครับผมคาถาอะไรนะ
ตัวผู้ คาถาตัวผู้
มีคาถาตัวผู้ตัวเมียด้วยเอ้าเป็นไงน้อยบัดนี้
มี เอาตัวผู้ก่อน
ครับผม
สหหวยยัง เอหิอัคคะชายะอัคคะชาหิสหหิโตเอหิมะมะนี่คาถาตัวผู้
หลวงพี่ไหว้รอบชัด
สหหวยยัง
ๆสห
หวยยัง สหหวยยัง
หัวยัง
เอหิ
เอหิ
อัคคะชายะ
อัคคะชยะ
อัคคะชาหิ
อัคคะชยิ
สหหิโต
สหหิโต
เอหิมะมะ
เอหิมะมะ
แต่เป็นมาจากกัมพูชานี่ออกเมียเมีย
มัน โอ้มันจะออกแบบตัวเขียนยากนิดหนึ่งเนาะ
นอกจาก ขอม
เดี๋ยวต้องไปแกะ
แกะขอม
เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปไว้ก็ได้เดี๋ยวผมจะไปแกะพิมพ์
เอาอีกรอบไหมใช้อีกรอบไหม
อีกรอบหลวงพี่
สหหวยยังเอหิ
สห หัวหรือหัวอย่าง
หวย
หัวยังสหหัวยัง
หวยยังเอหิ
เอหิ
อัคคะชายะ
อัคคะชยะ
อัคคะชาหิ
อัคคะ ชายิ
ชาหิ
ชาหิ
สหหิโต
สหหิโต
เอหิมะมะ
เอหิมะมะ เป็น
ถ้าลงไทยนะนี่มะมะถ้าออกกัมพูชานี่เมียเมีย
เมียเมียอ๋อไทยก็มะมะ
ลงเมียเมีย
นี่เป็นคาถาโชคลาภ
ตัวผู้นะนี่ตัวผู้เอาต่อไปเป็นตัวเมีย
ตัวผู้ ครับผม
มันเป็นของคู่กันนะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นคาถาอยู่ใน มงคล38ที่เขาไปแกะทอดออก
ไปแกะทอดออก
เป็นคาถา สัจจัง
อืม
สัจจะสัจจัง
สัจจะสัจจะ
คาถาตัวนี้ ตัวนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดคำไหนต้องไปคำนั้น
อ๋อ
ว่าไปต้องไปว่าเดินต้องเดินว่านั่งรถต้องนั่งรถ
เป็นคาถาสัจจะ
เจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเขานะเป็นคนบอกอาตมาไปเรียนมา
อ๋อ
เจ้าคณะจังหวัด อุดรมีชัยนะ
อ๋อ
ท่านบอกว่าถ้าพูดคำไหนต้องเอาคำนั้น ต้องทำให้ได้ถ้าเดินก็ต้องเดินถ้านั่งรถก็ต้องนั่งรถภาวนาว่ารถผ่านจะต้องได้นั่ง ถ้าผ่านแล้วไม่ได้นั่งก็แล้วแต่ศรัทธาและบุญวาสนาของโยมก็บอก
ถ้าจะซื้อเลขก็ต้องซื้อ
ต้องซื้อ
อ๋อ
ไม่ซื้อคือไม่ซื้อว่าไปต้องไป
ไม่ซื้อไม่ซื้อ ซื้อก็ต้องซื้อ
ว่าอยู่ต้องอยู่
อืม
ตัวนี้มีคาถารักษาใจของเรานี่เขารักษาใจ เป็นคาถาตัวผู้เขาบอก
คาถาตัวผู้อ๋อ
คาถาตัวผู้
หลวงพี่
กุณสัจจัง กุณสัจจัง
กุณสัจจัง
จักขุ
จักขุ
วิญญาณัง
วิญญาณัง แค่นี้หมดพี่
สติโลกวิทู
สติโลกวิทู
สัทธา
สัทธา
เทวะ
เทวะ
มนุสสานัง
มนุสสานัง
อุอะ
อุอะ
ขหะ
ขะหะ
นิมิตตัง
นิมิตตังบ่ หลวงพี่ชัยรอบเลย เดี๋ยวผมจะแกะ
คุณสัจจัง
คุณสัจจัง
จักขุวิญญาณัง
จักขุวิญญาณัง
สติโลกวิทู
สติโลกวิทู
สัทธา
สัทธา
เทวะ
เทวะ
มนุสสานัง
มนุสสานัง
อุอะ
อุอะ
ขหะ
ขะหะ
นิมิตตัง
นิมิตตัง
เอหิ
เอหิ
อัคคะชายะ
อัคคะชายะ
อัคคะชาหิ
อาคะชาหิ
สะหิโต
สหหิโต
เอหิมะมะ
เอหิมะมะ เดี๋ยวจะไปแกะเอาอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับภาษาบาลีค่อนข้างจะยากแต่เราท่องได้นี่เป็น
ท่องได้
สรุปแล้วคือคาถา
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียและเป็นคาถาอะไรนะพี่
คาถาไอ้ สัจจัง
สัจจัง
ผีบงบทกับผีสัจจัง
แล้ว
ผีสัจจังผีสัจจะ
ถ้าเราท่องบ่อยๆจะมีอะไรเกิด
มีโชค
มีโชค
คาถาโชค
โชค
แสวงโชคคาถาเรียกโชค
คาถาเรียกโชค
เรียกลาภคาถาเร่งลาภเร่งโชค
เรียกโชคเรียกละ เปิดโชคเปิดลาภในอดีตชาติที่เรามีอยู่
มีแต่งด้วยนะคันห้าคันแปด
อ๋อ
ค่ายกครูคันห้าคันแปดเงิน24 บาท
เงินโอ้คันห้าคันแปดเงิน24 บาท
ถ้าเป็นเงินสตางค์แดงของเราสมัยก่อนก็ ไอ้12 เหรียญ12
12
บาท
ถ้าเราไปทำขอ เปิดโชคเปิดลาภขอเลขขอนู่นนี้ได้ไหม
ได้
ได้
ตั้งไว้หิ้งบูชา
อ๋อ
ได้
อ๋อ โอ้มีคาถาดีๆหลวงพี่ เอาแค่นี้คาถาแค่นี้สุดยอดแล้วแต่ถ้าเราเอาเยอะกว่านี้เดี๋ยวจำไม่ได้
สุดยอดแล้วได้แล้ว จำไม่ได้
เอาพอประมาณ ครับก็ต้องยอมรับว่าหลวงพี่นี่เดินตาม
เดิน ไม่ได้
หลวงปู่สวง
แต่สุดยอดแต่ว่าสุดยอดนโมตาบอดแต่ไม่ให้มันเป็นของอันตรายเอาไว้ใช้เฉพาะทางราชการ
โอ้
นโมตาบอด
มีนะโมตาบทอีก
หลวงปู่ มีเจ้าคณะจังหวัดเขาให้มาหลวงปู่แกไม่ให้ใครง่ายๆถามลูกศิษย์แกประมาณ
หลวงพี่เล่า
20-30 คน
ผมอยากรู้ว่านักโมตาบทคือยังไงเล่าให้ฟังไม่ต้องให้ก็ได้
เขาใช้ในทางการ
ใช้ว่าเพราะใช้ไปทำอะไร
นะ
ใช้ไปทำอะไรหลวงพี่
ใช้ จับคนร้าย
โอ้จับคนร้าย
จับคนร้ายใช้ในทางการ จับคนร้ายมันเป็นเสี้ยนหนามอาตมาให้ไม่ได้
โอ้ไม่พูดถึงว่าก็คือจับไปจับคนร้ายนะโมตาบท
จับคนร้ายใช้ในทางการ ตำรวจทหารนี่วิ่งตามแกอยากได้ของตัวนี้แหละ
อ๋อ อืม
จับไอ้พวกหนังเหนียวพวกคงกระพันเราเอาคาถาตัวนี้ไปใช้
ใช้ได้เลย
ได้เลย
โอ
อาต้มาก็เลยสนใจว่าอยากได้ไว้เอาไปเพื่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเราจำเป็นวิ่งมาหาเราเราจะได้ ยื่นมือช่วยเหลือได้
อ๋อไปจับคนร้ายนั่งเหนียวไม่ถึงยิงไม่ออกแทงไม่เข้าอะไรอย่างนี้เนาะ
จับคนร้าย ไม่เข้า เรามีกลเม็ดเราไปศึกษามา3
อืม
ปีเราได้มาโอ้ มันมีที่มาที่ไปเรียนปู่ก็ต้องเรียนแก้แค่ท่านบอกอย่างนั้นปู่สวงนี่ได้มา
โอ้นะ โอ้นะโมตาบอด
หลวงปู่แกถ่ายทอดไว้ให้ลูกศิษย์แกก็ว่าศึกษาดู40 ปีอาตมาติดตามกับลูกศิษย์ลูกหาแกแถวนี้ไม่มีใครได้เลยอาตมาเลยไปได้มาจากเจ้าคณะจังหวัด
ประเทศกัมพูชา
ประเทศกัมพูชาเจ้าคณะจังหวัดพระวิหาร
อืม
ว่าโอ้หลักคนไหลผู้เฒ่าผู้แก่นี่มีแต่คนแก่อายุประมาณ90ขึ้นไป
คือ อ๋อ
80ลง90ลงถึงจะได้
ถึงจะได้คาถาของหลวงปู่สวง
คาถาปู่สวงบอกแกถ่ายทอดไว้ ลูกศิษย์ลูกหาครูอาจารย์ของแก คนเราทุกคนนี่มีที่มาที่ไปมีครูทุกคน
แล้ว
ไม่ครูโรงเรียนนี่ให้แสงสว่าง
อืม
ครูให้กำเนิดก็คือพ่อแม่ ครูให้แสงสว่างครูอยู่โรงเรียนแต่ครูให้สติปัญญาครูอยู่ที่วัด
อ๋อ
อุปัชฌาย์อาจารย์ของเราให้สติปัญญา ปู่สวงน่ะครูวิชาคม
ครูวิชาคม
ปู่สวงเนี่ยครู
สรุปแล้วหลวงปู่สวงก็คือท่านสำเร็จ
สำเร็จวิชาญาณตรงนี้
ยะ วิชายานเจ็ด
เนี่ย กสิณเจ็ด
กสิณเจ็ดอ๋อเขาเรียกกสิณเจ็ด
ทางโน้นเขาเรียกว่าปู่สวงสำเร็จกสิณเจ็ดอาตมาก็เลยงงว่ากสิณแต่ละกสิณมันมีกสิณอะไรบ้างเราไม่รู้
กสิณเจ็ด กสิณเจ็ด โอ้ยกสิณเจ็ดนี่
คนละเม็ดแต่เขาไม่ยอมถ่ายทอดให้เรา
กสิณเจ็ด
เขาบอกมันเป็นความลับของเวรกรรมของสวรรค์ของเขาเขาให้เราไม่ได้เขาพูดแค่นี้
เอาหลวงพี่ถามอีกคำหนึ่งหลวงปู่ท่านละสังขารจริงๆหรือเปล่า
ละ
หรือว่า
ไปจริงๆละจริงๆตายจริงมรณะจริง
ละจริงๆ
ไม่ตายท่านไม่ตายแต่ท่านมรณะ
ท่านมรณะ
ปู่สวงไม่ตายแต่ท่านมรณะ
ก็คือสังขารท่าน พูด
ยังอยู่ แต่
สังขารทั้งอยู่แต่ว่ากายท่านออกจาก
จิตวิญญาณของท่านออกแล้ว
แต่อยากจะทราบว่า สังขาร เขาเรียกว่าญาณ หลวงปู่สวงเขาเรียกว่าอะไรนะที่อยู่ตาม หลายคนน่ะร่างหลวงปู่สวงไปเข้าอยู่ตามร่างคนเยอะแยะ
ไม่รู้นั่นไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้
อ๋อ
ก็ไม่ได้สัมผัส
อันนี้เรียนคือยังไม่เจาะลึกถึงขนาดนั้นเนาะ
ไม่ถึง
อ๋อ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะหลายที่ที่เจอกันว่าหลวงปู่สวงประทับร่างคนโน้นคนนี้แล้วก็มีอยู่อันนี้ก็อาจจะใช่ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ก็แล้วแต่เนาะ
ความเชื่อส่วนบุคคล
มันเป็นความเชื่อ
เราก็เจอแต่ร่างของท่านที่นอนทอดกายให้เราดูก็พอใจแล้วอิ่มใจได้กราบได้ไหว้ท่าน
ครับหลวงพี่มาอยู่ที่นี่ก็คือวัดสถานที่หลวงพี่อยู่
สถานที่ปู่สวง
ครับ
ได้มาพักแรมพักบุญบารมีของท่าน ได้พักใต้ร่มบารมีของท่านมา 3-4 เดือนนี่ก็สุดยอดแล้ว แต่ว่าเราออกพรรษาแล้วไม่รู้เราจะเดินธุดงค์กรรมฐานไปตรงไหนอีกยังไม่รู้ ต้องอนิยตมันแปลว่าไม่แน่ มันจะรู้แจ้งในวันข้างหน้าคือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ แต่รู้ได้ว่าอย่างเดียวว่าหลวงพี่ตอนนี้อยู่นั่งอยู่นี้
อยู่นี้ แต่อีก2 เดือนออกพรรษานี่ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน
แต่หลวงพี่จะไปไหนก็ขอก่อนเด้อ งวดนี้นะขอก่อน
<laughs>
ญาติธรรมที่ชมอยู่เดี๋ยว มันจะนั่นให้ หลวงพี่ขอมากี่งวดนะ
สร้าง ได้4 งวด
เหลืองวดสุดท้ายขอ 5 โอเคงวดที่5นี่ขอ
เหลืองวดสุดท้าย ขอ
แต่ว่า
ภูมิเจ้าที่พญานาคเขาเปิดภูมิให้แล้วรอโอกาส รวยว่าจะรวยหรือไม่รวยจะรวยหรือจนมีสองทาง จนกับรวยแต่ต้องตั้งคนปรารถนาอยากรวย
อ๋อภูมิพญานาคท่านเปิด ที่นี่เขาสร้างพญานาคองค์ไหนองค์ปู่ศรีสุโธหรือองค์
องค์นี้อยู่ข้างหน้า
อ๋อ ครับโอเคเนาะนมัสการหลวงพี่อย่างมากเลยที่ให้ ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่สวงนะครับสถานที่ตรงนี้ก็คือบ้าน บักกะเนียวเนาะ
บักกะเนียวแหลมทอง
แหลมทองบักกะเนียวดั้งเดิม
บักกะเนียว
เป็นกระท่อมหลวงปู่
บักกะเนียว โคกแก้ว
นี่ก็ได้เอาธูปเทียนนะครับมาถวายธูปเพื่อได้จุดบูชาเล็กๆน้อยๆจากญาติธรรมมา
ถวาย
ก็จะเดิน ไหว้ ตามกระท่อมหลวงปู่อย่างนี้แหละหลายที่ ก็คิดว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะก็ นมัสการหลวงพี่มากครับผมครับสาธุสาธุ อันนี้เป็นคาถาเนาะเดี๋ยวถ่ายนิดหนึ่งเนาะคาถานิดๆถ่ายเอาง่ายๆอันนี้เป็นคลิปเนาะ
ถ่ายเอาง่ายๆและ คลิป
หลวงพี่
ท้อง
ที่ว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยผู้ชายจับมือ
ซ้ายมือซ้าย
ผู้ชายจะซื้อเลขอะไรช่างเถอะ ให้ซื้อแล้วก็จับมือซ้าย
ซ้ายมือซ้าย
ผู้ชายมือซ้าย
ผู้หญิงมือขวา
ผู้หญิงมือขวา ว่าแล้วผมซื้อเวลาผมซื้อผมจับแต่มือขวาอย่างเดียวเลย
ก็เลยสวยตลอดเนาะ
โอ้โห เนี่ย
ไอ้งวดไหนถูกก็คือนั่นแหละมือซ้าย
มือซ้าย เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนาะครับผู้ชายจะซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ให้ไปจับผู้ชายจับมือซ้าย ผู้หญิงจับมือขวาและจ่ายตังค์เหรอพี่
แต่ตั้งก็มือซ้าย
จ่ายตังค์มือซ้ายอีก โอ้โหจ่ายตังค์กับมือซ้าย แต่เรารับตังค์เหรอพี่ รับตังค์มือซ้ายมือขวาก็ได้ใช่ไหม
ได้แต่ว่าชายอยากให้อยู่ซ้ายตลอด
อยากอยู่ซ้ายตลอด อ๋อถ้ามือซ้ายนี่จะเก็บเงินอยู่
เก็บเงินอยู่ไปครับนิมนต์
อ๋อครับได้แล้วคาถาเดี๋ยวผมจะถ่ายเอานะฮะ คาถาเดี๋ยวฝาก FC คุณผู้ชมด้วยนะครับนี่โอ้ยลายมือสวยมากเลย โอ้ เปลี่ยนทำนะ
ลึกลับไปได้มา8 ปีได้มาแค่นี้
8 ปีได้มาแค่นี้หลวงพี่
8 ปีได้มาแค่นี้
โอ้8 ปีได้มาแค่นี้
เขาถ่ายทอดให้ รณบัตรเขา3 เดือน
แต่ผมอยากได้อย่างเดียว
แต่ ไล่ตั้งแต่ เดือนธันวาไปธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็รีบเดินทางกลับแล้วเราจะเข้าพรรษาแล้วกรกฎาเราก็เข้าพรรษา ไปต่างประเทศนี่ไปได้เฉพาะ
จะเข้าภาษาเลย
ในฤดูกาล
เดี๋ยวชัดๆหน่อยนะฮะคาถา
พอเข้าพรรษาต้องกลับมาประเทศไทยเราคืน
ต้องแคปหน้าจอไว้ดูเด้อเนี่ยคาถาอ่านออกหรือเปล่าอ่านออกอยู่เนาะ คาถาเปิดโชคเปิดลาภขอโชคขอลาภซื้อลอตเตอรี่ต้อง
มือซ้าย
มือซ้าย
ผู้ชายมือซ้ายผู้หญิงมือขวา บ่แม่นว่าหญิงซ้ายชายขวาไม่ใช่อันนั้นคำพูดเมื่อเราเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเขาไม่ได้ไปจุดธูปเขาต้องจุดเทียนก่อน
อ๋อ จุดเทียนก่อนเนาะ
มันเป็นคำศัพท์
สห หวยยังเอหิขัดคะชายะขัดคะชาหิ
เวลาเขาเว่าเนี่ยเชิญนั่นให้ไปจุด
สหหิโตเอหิมะมะ
ธูปจุดเทียนสินะ
อันนี้ผู้ชาย
จุด ธูปเทียนบูชาพระ
อ๋อ
ตัวเมีย
รัตนตรัยพอไปถึงเนี่ยเขาต้องจุดเทียน
ต่อไปตัวเมีย
แล้วก็จุดธูปทีหลัง
กุละ กุละเทีย
คุณเนี่ยสัจจัง
กุละกุละเนีย
คุณละเนี้ย
คุณเนี่ยสัจจัง
คุณเนี้ยสัจจังเหรอ
กุลเนียสัจจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวมนุสสานัง
คุณเนี่ยสัจจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะ อุอะคานิมิตัง
อุอะขะหะนิมิตัง
ครับ
เมื่อเสร็จแล้วเมื่อว่ากระทาแล้วก็เวลาซื้อเลขก็คือผู้ชาย
จับมือซ้าย
มือซ้าย
มือซ้าย
ผู้หญิงมือขวา
ใช่
มือขวา จะรับตังก็จ่ายตังก็มือซ้ายไว้ก่อน
มือซ้าย
โอ
มือซ้าย
้
ซื้อถูกขายแพงให้อยู่มือซ้ายผู้ชายนี่ซื้อถูกขายแพงอยู่มือซ้าย
มือซ้าย มือซ้าย
นี่ตามเกจิอาจารย์มาร้อยกว่ารูปนะครับมีระดับเกจิทั้งนั้นเลยผมไปเจอมา
ร้อยกว่ารูปเลย
ระดับเจ้าฟ้าเจ้าคุณเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดภาคของเขาในเขตเจ้าคณะแขวง
รู้ โอ้จนรู้ได้กระเท้า
จนได้ของดีๆมาเนี่ย นวดแค่นวดขามาโอ้กว่าผมสิได้มาผมว่าผม
แล้วมีของดีบ่นี่
สุดยอดเลย
มีอย่างแน่บ่
ก็ยังมีอีกลึกลับกว่านี้แต่มันถ่ายทอดให้ไม่ได้
บ่มีของที่ใส่
ครับ
จำประจำโตแน่นี่
ประจำโตเนาะ
ของประจำโต แต่สิมีอยู่หันละคน
เออเห็นไหมไป
สาธุสา